สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมารับชมเจ้าปาวานนะครับ พามาวิ่งชาร์จแบตครับ มาวิ่งทรายหนึ่งเที่ยวนะครับ ตักโดยเจ้า เอส เค สองร้อยครับ โอ้โห ใส่กันชนตัวนี้เข้าไป โอ้หล่อเลยครับ เหลือใส่แต่ลม ทำทีละขั้นตอนครับ กันชนนี่หล่อมากเลย ซื้อคันนี้นะครับ เข้าไฟแนนซ์ได้ประมาณ ห้าถึงหก แสนบาทครับ ถือเงินมาประมาณ สี่แสนห้า ครับ ก็ รถคันนี้ราคา หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทนะครับ เข้าไฟแนนซ์ได้ประมาณ ห้าถึงหก แสนบาทนะครับ น่าจะ หกแสน บาทน่าจะดันได้อยู่ นะครับ แล้วแต่เครดิตลูกค้า นี่ครับ วัดลงวัดรอบขึ้นหมดนะครับ ไม่ ความเร็วขึ้นหมดทุกอย่าง แอร์เย็นเจี๊ยบ กลับทางไหน กลับทางไหน กลับทางนี้เหมือนเดิม เอาไปลงในเมืองครับ หอนดีเหมือนเดิมครับ เลี้ยวซ้ายตรงนี้ เหยียบเบรกก็มีเสียงนะครับ ถอยหลังก็มีเสียง ยกดั้มก็มีเสียงครับ เรียนซอยเดิม ยกนี้เป็นยกที่รถดั้ม ราคาไม่ค่อยดีนะครับ แต่ผมก็ยังยืนกรานนะครับว่าผมขายราคานี้เพราะว่ารถคันนี้ผมทำดีทุกอย่าง กระทะมีเนียม ผมไม่ได้ทำแค่ใส่กระจกนาซ่าใส่ไฟค่อมหลังคานะครับ ผมลงรายละเอียดให้หลายอย่าง ถ้อยเสียแฝดสี่ กระเช้าหลังคา โครเมียมนะครับทั้งทั้งแบบทั้งแถบอะ ทั้งชุดอะกันชน หมวกนะครับยังไม่ติดตั้งหมวกแล้วก็ แต่ลม นะครับ แต่ลมนี่มีสามสามตัวข้างล่างหนึ่งตัวนะครับ ข้างบนหัวจะใส่สองตัว ก็ ถ้าใครทำรถเนาะ ก็จะรู้ว่าทำแต่งอย่างเงี้ยเสมอตัวครับ เต็มที่ไม่เกินสามหมื่นครับกำไร นะ ค่าเดินทางค่าเสียเวลาเราหมดแล้วครับ แต่มันยังไงได้ครับมันได้ทำมาแล้วเนาะ ปกติรถแต่งขนาดนี้นะครับเขาขายกันอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับ ตามอู่ใหญ่ๆ นะ แต่ก็ มัน ยังไงอะยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแต่ว่าเดี๋ยวรถดำมันก็กลับมาขึ้นราคา นะครับที่แรก อ่าญี่ปุ่นนะครับก็เรียกว่าญี่ปุ่นเจอภาวะเงินเฟ้อ นะครับ เงินถูก รถก็เลย ก็คือเงินบ้านเราแข็งตัวเนาะ แลกเงินเขาได้เยอะพอเราเอาเงินไปซื้อรถเขามันก็เลยถูกลง นะราคารถมันก็เลยหย่อนลง แต่หย่อนรถไม่เยอะหรอก นิดเดียว โอเค ทำคลัตช์ธรรมดาครับไม่ได้คลัตช์ต่ำ ก็เลยไม่ถนัดผมถนัดคลัตช์ต่ำ อันนี้ทำคลัตช์ธรรมดาใครๆก็ขับได้ครับ มือใหม่ก็ขับได้ อ่าฟังเสียงกันอีกรอบครับ โอเค ยางใหม่หกเส้นนะครับ มีพีบนหลังคา เบาะพื้นนะครับ ก็ผมเชื่อว่าผมก็ให้เยอะนะ คนที่แต่งเขารู้ดีนะครับว่ากำไรไม่เยอะหรอก ยังไงได้ครับยุคนี้มันอยู่ในยุคแข่งขัน รับรับแค่คนที่ชอบจริงๆนะ บางคนก็ธกสมันอย่างว่าแหละผมไม่รับไม่จำเงินธกสเพราะว่ามันกว่าจะได้ มีคนจะมัดจำเยอะนะครับแต่ว่าเงินธกสผมไม่ไม่มัดจำเพราะว่า ถ้าเกิดมัดจำไปแล้วอุ้ยคุณคิดดูดิสามเดือนสี่เดือนกว่าจะอนุมัติมันปิดทางคนอื่น มันทำให้คนอื่นเสียโอกาสนะครับ พอพร้อมก็มาเลยครับ ไฟแนนซ์เหมือนกัน นะพร้อมก็มาเลยเดี๋ยวผมหาไฟแนนซ์ให้นะครับของสินสีมา สิบสองบาทต่อปีผมก็คิดว่าถูกอยู่นะ หนึ่งบาทต่อเดือน ตามกฎหมายกำหนดนะครับ เขาให้เยอะนะครับบริษัทนี้เพราะว่าเขาเน้นยึดนะครับเน้นยึดรถเอาง่ายๆตรงๆนี้แหละ เขาเน้นยึดรถนะ ถ้าลูกค้าไม่ไหวเขาก็ยึดรถนะครับเขาก็เลยให้เยอะ ผมแนะนำเลยถ้าใครอยากจะได้รถให้ดาวเยอะๆมันถึงจะรอด กู้ไม่เกินสามแสนบาทครับ ใช้งวดอยู่ประมาณ เจ็ดพัน นะพอดี เจ็ดพันบาท ให้หาได้ประมาณวันละ สองพันอ่ะ สามพันอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วันละสามพันสามพันก็สามหมื่นเนาะเดือนหนึ่ง ไม่ใช่วันเออสามพันสามพันก็เก้าหมื่นตัววันละสามพัน เป็นปัจจัย สามสามเป็นเก้าเนาะสาม หาได้วันละพันอ่ะเอา พันหนึ่งก็สามหมื่น อืมเฉลี่ยเลยวันละพัน ก็ตีไว้ กินอยู่ สักหมื่นหนึ่ง ค่างวดสักแปดพันตีไว้แปดพันเนี่ย ค่างวดแปดพัน กินอยู่หมื่นหนึ่ง ที่เหลือก็เก็บ หมื่นหนึ่งอยู่ได้เนาะ กินอยู่ได้ใช่ไหมหมื่นหนึ่งหรือว่าน้อยไป โอ้ไม่น้อยนะหมื่นหนึ่งอ่ะ เดือนหนึ่งหมื่นหนึ่ง ก็เหลือเก็บเดือนละหมื่นกว่าบาท ขออย่างเดียว สูบ สูบที่เจ็ดอย่ากินเยอะ เพราะว่ารถมันมีแค่หกสูบนะครับมันกินแค่วันละประมาณพันหนึ่งพันสอง ไอ้สูบที่เจ็ดเนี่ยไอ้ตัวสำคัญ ตกเย็นมาก็เบียร์สามขวดไหลก็คาราโอเกะ สองพันห้า อืมพันหาบ่อยากเอาเด้รุ่นยำมาบ่เอา ไม่สมศักดิ์ศรีเพิ่นว่าพันหา ต้องเอาสองพันห้าน้องๆนักศึกษา ส่งเสริมการเรียนเพิ่นแล้วเพิ่นว่าไป สองพันห้า โอ้หมดเยอะนะ ติดลบด้วยเนี่ย หลายคนแล้วโทรมาบอกผมว่าโอ้ยแต่ใครผม เชื่อฟังเสียซะ ผมไม่น่าเลยผมไปแค่อาทิตย์เดียว ผมบอกเลยนะครับไปอาทิตย์หนึ่งเนี่ยหมดเงินเกือบครึ่งแสน กว่าเราจะหากลับมาได้ครึ่งแสนนะครับ มัน มัน เลือดตาแทบกระเด็นอ่ะเงินได้ออกจากบัญชีไปห้าหมื่นอย่างเงี้ย เราหาได้เยอะก็จริงเรามีแมคโครมีรถไถมีรถดำก็จริงแต่ถ้าไปหักเป็นตัวเงินไม่ไม่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายมันเหลือไม่เยอะเดี๋ยวทุกวันเนี่ย สมมติว่าคุณเนี่ยวิ่งงาน วันละ พันสามร้อยบาทนะสมมติ หักค่าตักหักค่าเกียรติแล้วเหลือวันละหนึ่งพันสามร้อยบาท คุณต้องจ่ายค่าลูกน้องวันละสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยบาท คุณก็เหลือเก้าร้อยคุณว่าคุ้มไหมเก้าร้อยวันหนึ่ง ยางระเบิดยางแตกมาเนี่ยมันคุ้มไหม ที่จริงรถดำเนี่ยมันต้องเหลือวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าวันละสองพันบาทนะ พันห้าร้อยบาทถึงสองพันบาทนะครับหักทุกอย่างแล้วนะครับ มันถึงจะว่าเหลือ นะถ้าพูดไปสมัยที่พวกผม ถ้าพูดไปถึงสมัยที่พวกผมวิ่งงานสมัยก่อนเนี่ยโอ้กินอยู่สุขสบาย ตกมานี่เลี้ยงเบียร์เป็นลังก็ได้ครับเลี้ยงทีมงาน เพราะหกล้อวันหนึ่งมันหาเงินได้เกือบห้าพันเนี่ย เที่ยวละห้าร้อยบาทนะสมัยพวกผมวิ่งอ่ะวันหนึ่งได้สิบห้าเที่ยวอ๋อบ่อดินมันก็อยู่ไม่ไกล ค่าตักเจ็ดสิบแปดสิบอ่าเต็มที่ไม่มีร้อยหนึ่งนะสมัยก่อน นะแต่ค่าเที่ยวมันได้ดี มันรถดำมันน้อย เนี่ยวิ่งมาโซนห้าแยกเนี่ยเที่ยวละห้าร้อยห้าสิบ นะครับเกียรติพร้อมถ้าเทปล่อยก็ห้าร้อยบาทครับ วันหนึ่งได้พวกผมเอาดินอยู่ป่ายางเนาะสมัยนั้นป่ายาง อ่ายางนาอยู่แถวสี่แยกแก่ง เอาเข้ามาในนี้เต็มที่เลยสิบห้าเที่ยว คุณคิดดูหากค่าตักออกแปดสิบ ค่าเกียรติห้าสิบเนาะสมัยนั้นค่าเกียรติจะเป็นราคานะสมัยนั้นอ่ะ เพราะรถเกียรติมันหายากนะครับค่าเกียรติมันก็เลยเป็นราคา ค่าเกียรติเที่ยวละห้าสิบ รวมกับค่าตักก็เป็นร้อยสามสิบ หักออกก็เหลือเท่าไหร่ห้าร้อยห้าสิบหักออกร้อยสามสิบเหลือเท่าไหร่จ้ะ สี่ร้อยเจ็ดสิบบ่
ร้อยยี่
สี่ร้อยยี่ฮะ
ค่าตักเท่าใด
ค่าตักแปดสิบไหม
แปด
ค่าตักกับค่าเจ็ดร้อยสามสิบหักออกจากห้าร้อยห้าสิบเหลือเท่าไหร่
สี่ร้อยยี่สิบ
หืม
โอ้บ่แม่นสามร้อยยี่สิบ
หืม ไหเห็นไหม
ร้อย
สามร้อยเจ็ดสิบ
หยังคือสามร้อย
ก็เหลือสามร้อยเจ็ดสิบตัวหักออกร้อยเจ็ดสิบจากห้าร้อยห้าสิบ เห็นปะ
อืม
สามร้อยเจ็ดสิบสามร้อยเจ็ดสิบคูณสิบห้าดู
อืม
สามร้อยเจ็ดสิบคูณสิบห้า อืมคูณดูสิ
ห้าพันห้า
ห้าพันห้าลบลบคนขับออกช่วงนั้นจ้างสามร้อยห้าสิบบาท โอ้ยเหลือเยอะสมัยนั้นน่ะเหลือเยอะทุกวัน แล้วทีนี้ก่อนผมจะออกจากบ้านน่ะผมจะมีทรายและหิน อย่างน้อยๆก็อย่างละสองเที่ยวทรายสองเที่ยวบ่อทรายก็อยู่ติดบ้านนะสมัยนั้นหินก็ไปเอาที่วัดหนองแวง แวงนั่งนะครับสมัยนั้น ทรายเนี่ยซื้อเจ็ดร้อยบาทเอาไปขายพันสามสมัยนั้น นะ อ่าหินเนี่ยซื้อ อยู่ประมาณพันพันห้าร้อยหกสิบบาท หิน พันห้าร้อยหกสิบเอาไปขาย สองพันแปด สองพันเจ็ดสองพันแปดสมัยนั้น สมัยนั้นหินยังไม่แพงนะ วันละสองเที่ยวผมได้แล้วแน่ๆเลยสามสี่พันแล้ว เช้าหนึ่งไปไปถึงห้าโมงเย็นน่ะเอ้ยไปถึงห้าโมงเช้าอ่ะ ได้แล้วนะครับเงินตัวนี้ แล้วก็ออกไปวิ่งกับเขา ทุกวันผมจะได้อย่างนี้ทุกวันเลย ช่วงที่ผมมีดราก้อนบอลกับมีไอ้เบนเทนคันสีดำอ่ะ ผมยังไม่มีแมคโครนะตอนนั้นอ่ะ ตอนนั้นยังไม่ซื้อยังไม่ได้ซื้อรถแมคโครนะครับ ผมจะมีเงินเก็บเต็มเลย แต่พอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆรถดำเริ่มมา YouTube นะทำ YouTube คนก็เห็นว่าโอ้ เขาทำ YouTube ทำไมเขาได้เงินจากรถดำดีจังเลย ทำไมเขาสนุกสนานซื้อเหล้ามานั่งกินแล้วก็ไลฟ์สดกันสนุกสนานจังเลยอยากได้บรรยากาศแบบนี้ อยู่เมืองนอกก็อยากกลับมาอยากกลับมาเพื่อที่จะ มาเอาบรรยากาศแบบนี้หาปลาหากบกินตามบ่อดิน แต่พอกลับมาจริงๆมาซื้อรถจริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านคิด มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเท่าแก่ทุกคนไม่ได้ใจดีทุกคนนะ บางคนเขาเคี่ยวจนแบบลากดินเลยนะ เขาไม่ได้มาซื้อเหล้าให้คุณกินเด้ คุณต้องซื้อกันกินเอง อยู่กับผมมันใช่อยู่ทีมงานได้กินกับผมทุกคนแหละ เบียร์เหล้าไม่ให้ขาดอยู่กับผมอ่ะตอนยิ่งผมมีรถแมคโครเนี่ยสนุกสนานเลย ตกเย็นมาก็ต้องมีกลมสองกลม นะครับเพราะว่าเราได้ค่าตักวันหนึ่งก็เจ็ดแปดพัน เพราะว่ารถแมคโครเราเติมน้ำมันแค่สามพันบาทนะครับตักได้ร้อยกว่าเที่ยวนะเอาคิดเอาร้อยห้าสิบเที่ยวเอาวันหนึ่ง นะครับน้ำมันสามพัน นะ น้ำมันสามพันตักได้ ร้อยห้าสิบเที่ยวเที่ยวละแปดสิบบาทเอาลองคูณดู รถไถอีกตักได้เท่าไหร่รถไถก็เกียรเท่านั้น รถไถเที่ยวละสี่สิบบาท เอาลองคิดดู นะ ได้เงินดีครับ สนุกสนาน มันก็ได้ดีสมัยนั้นแต่พอเราอยู่บนจุดสูงสุด เราต้องมาเผชิญจุดต่ำสุดคือตอนนี้ เราเคยยืนอยู่จุดสูงสุด เราเคยเห็นเงินที่ มันมีจำนวนมากแต่ละวันมันได้เยอะได้อะไรคือเราเจอมาหมด แต่พอมาเจอในยุคนี้โอ้โห หักค่าลูกน้องออกเหลือเจ็ดร้อยเหลือหกร้อย รถคันหนึ่งผมบอกเลยผมยอมไปเป็นลูกน้องเขาดีกว่า จอดรถเอาไว้ไปเป็นลูกน้องเขาเอาเงินมาใช้งวดรถยังจะดีกว่ารถไม่โทรม <laughs> บางคนทำเหมือนผมว่าเลย จอดรถเอาไว้ไปทำงานกรุงเทพกลับไปทำงานโรงงาน จอดรถไว้ที่บ้านน่ะใครมีไหมแบบนี้ แล้วก็ลงไปทำงาน กรุงเทพไม่ให้ใครขับเลยจอดไว้ที่บ้านเลย คือพอเราอุดตรงที่มันติดขัดเราลงไปทำงานนะเราได้เดือนละหมื่นสองหมื่นเราอุดตรงที่เราติดขัดปุ๊บพอเราพอมีเงินเก็บสักนิดหนึ่งเรากลับมาขับใหม่ กลับมาขับใหม่ นะมีมีแบบนี้ก็มีบางคนไปเมืองนอก จอดรถไว้แล้วก็ไปเมืองนอกก็มีเอาเงินที่เมืองนอกมาใช้หนี้ ก็มี นะครับมันทำยังไงได้อะ เอาให้เขาขับมันก็ไม่เหลือเดี๋ยวแถมรถพังอีก พังจริงๆนะรถอะเอาให้เขาขับอะ ตัวเองไม่อยู่นะครับอย่าคิดว่าญาติพี่น้องจะไว้ใจได้นะ ขนาดคนที่คานตามกันมาถีบกันออกมาแท้ๆเนี่ย แม่เดียวกันพ่อเดียวกันเนี่ยยังโกงกันได้ อย่าไปไว้ใจทางอย่าไปวางใจคน นะครับ ถ้าเราไม่รู้จักเขาดีพอหรือว่าเราไม่วางแผนไว้ดีพอ นะ แต่บางคนก็เหมือนผมแหละรู้ว่าเขาโกงก็ก็ยอมบ้างย้อนหยวนกันไป แต่อย่าให้จับได้ว่าโกงเยอะ นะครับ มันก็มีบ้างแหละเหมือนเราปล่อยรถออกไปวิ่ง รถล่องอะเราตามเขาไม่ได้หรอก เขานอนบนรถเขากินบนรถเขาจะดูดน้ำมงน้ำมันบางคนรู้ก็ต้องยอม นะครับยอมให้เขาดูด ยอมให้เขาทำเพราะว่ายังไงเขาช่วยเราหาเงินใช้งวด นะครับบางคนนะ ผมได้ยินคนหนึ่งมีแมคโครเล็กอยู่สามสี่ตัว เขาบ่นให้ฟังว่าตกตอนเย็นลูกน้องขโมยดูดน้ำมัน ผมก็เลยบอกเอ้าทำไมไม่ไล่ออก รู้แต่เก็บเอาไว้ก่อนเพราะว่าเขาช่วยเราใช้งวด ถ้าไม่มีเขา รถเราก็ไม่พ้นงวด ก็ ขอแต่ พรุ่งนี้มาเติมน้ำมันเท่าเดิมทำงานได้เหมือนเดิม ยอมไปก่อน ให้เรารถเราพ้นงวดพ้นภาระก่อนเดี๋ยวค่อยจัดการเขาบอก นี่แหละบางคนก็หลับตาข้างหนึ่งปิดหูข้างหนึ่ง เหมือนผมนี่แหละ ทั้งๆที่รู้ว่าทีมงานโกงสมัยนั้นน่ะ แต่ก็ปิดตาข้างหนึ่งปิดหูข้างหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมผมไม่มีใครช่วยไง ผมอยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครช่วย นี่ครับถึงแล้วครับหมู่บ้าน ตอนนั้นไม่มีใครช่วยเลยทำคนเดียวทำบัญชีคนเดียวบางทีให้อ้วนทำช่วย บางทีก็จ้าง คนมาทำให้เขาก็ ทีมงานเขาก็ มันไม่เหมือนเราทำเองอะเนาะ ขนาดฉีกบินอะมาวิ่งดินฉีกบินยังพากันฉีกเองเลย ต่างคนต่างฉีกแต่ละเที่ยวแต่ละเที่ยว นะครับ ถ่ายรูปเลยครับผม อ่ะ ตรงนี้ครับอ่าขอบคุณนะครับที่ยอมฟังผมบ่น ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ